ขาย 10,000 นั่นอะ
นี่ก็คือ
ฟรี restock ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว
จริงคุณ
แอปเปิลไฮ
กูไม่เล่นใช่ไหม
นี่ก็คือส่วนของโกโก้นะครับ
คิดเล่นเซิร์ฟเพื่อนคิวนะคุณ
อ่ะเก็บเลย
ตัวการเล่นมอด
ก็ได้มอคงไม่เล่นก็บอกแล้ว ก็คงไม่อยากได้
ไม่ใช่คุณไก่แล้ว
นี่ก็คือส่วนของพอจะรีวิว นี่ตะโกโก้เพิ่งมาใหม่วันนี้
กูไม่อยากเห็น ไม่อยากเห็นต้นมังกรพี่เหรอ มันใหญ่มากเลยนะคุณ
นั่นก็คือฟุต ดิ้งเอ้ยฟุตตี้ เอ้ยเอาเฮ้ย เดี๋ยวเขาบอกว่านี่ไง โอ้ นี่ก็คือวิธีปีนต้นไม้ไผ่ ขั้นสูง นี่เดี๋ยว ไม่รู้ว่าเคยทำหรือยัง นี่ก็ต้องปีนต้น เดี๋ยว วิธีทำก็คือต้องหานี้แล้วก็เติมหน้าแบบนี้
โอ้โหไก่ 900 ต้องขายเป็นพันนู่น
เราก็จะได้ ขั้นสูงนี่ ไม่รู้เขาจะอยู่กับ ไหม
เอาอีกแล้ว
นะ ตอนนี้ช่วยติดตาม ที่ได้ติด
อู้จะไม่เหลือที่ว่างแล้ว
โอเค นี่เพื่อ
เดี๋ยว
นี่คือต้นโกโก้ นี่คือต้นโกโก้เรา ก่อน โอเคเพื่อ นี่ครับ เราก็สามารถ ทุบตรงนี้ก็ได้นะ นี่ นี่ก็คือเรานี่แหละ เราตรงนี้ได้ เราพี่ได้ เรามันก็จะคือ
โอ้
สามารถแอดเพื่อนส่ง ID ได้เลย แล้วก็มีแค่นี้นี่แหละ